มาครับ มาเบิ่งเครื่องเฮ็ดกะเพราหมูสับครับ ง่ายๆ ครับ เหมือนกับเครื่องกะเพราหมูสับ ส่วนมากก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ เพราะกินกัน ทุกคนก็กินกันบ่อยครับ เฮาก็สิ มื้อนี้ให้ใส่หน่อไม้พร้อมครับ นี่ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ แล้วก็หอมหัวใหญ่ บักถั่วครับ ถั่วฝักยาว แล้วก็ใบกะเพราครับ พริกครับ มื้อนี้พริกอาจสิหลายหน่อยครับ เพราะมันจะได้จัดจ้านครับ ป้าครับ มีพริกแล้วแบบ เดี๋ยวไปโขลกพริกกันครับ มาครับ มาบรรเลงครับ แล้ว ใส่หน่อยครับ กันกระเด็นครับ ผงนัวกันกระเด็นครับ มันใส่ผงนัวหน่อยผมครับ มันกระเด็นใส่ตาเลย หน่อยพอครับ เอาลงอีกหน่อย นี่ครับ เอาได้ละ มาครับ มาเฮ็ดผัดกะเพราครับ กะเพราหมูสับนะครับ ครับ ลงน้ำมันก่อน ตามสูตรงานผัด งานผัดต้องมีน้ำมันเด้ครับ ถ้าใส่น้ำเขาจะเอิ้นต้มเลยครับ กะเพราหมูก็เคยเฮ็ดไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าอยากกินอีกครับ ก็เลยต้องเฮ็ดครับ เฮ็ดแล้วก็ถ่ายครับ ลงพริกครับ พริกที่โขลกไว้ครับ โขลกประมาณนี้นะครับ แดงต้องเลยครับ เผ็ดจริงแดงจริงนะครับ พริกนี่ครับ ลงหมู หมูพอดีฟิตไว้ครับ มันก็เลยเป็นก้อนๆ มา ครับ พอหมูสุกเราก็เริ่มปรุงครับ ครับ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล รสดีหมู ผงชูรสครับ นี่ครับ ปรุงหมูครับ หอมครับ ต่อไปก็ลงผักครับ มื้อนี้จะใส่ผักหลายนะครับ จะเน้นผักเพิ่มครับ ถั่วฝักยาวกับหน่อไม้ครับ บ่แม่นหมูแพงใส่ผักเพิ่มนี่ครับ แต่ว่าอยากกินผักพร้อมครับ อยากกินผักสุกพร้อม เลยต้องใส่หน่อไม้กับถั่วฝักยาวเข้าไปอีกครับ เฮ็ดง่ายครับ ผัดกะเพราเนี่ย ตำแจ่วเป็นก็เฮ็ดได้แล้วครับ ซอสหอยนางรม
ใส่หอม
หอมหัวใหญ่ครับ เพื่อความหวานครับ หอมเวลาสุกมันก็จะหวานครับ ล้นกระทะแล้วครับ เฮ็ดได้หลาย เฮ็ดกินในครอบครัวเด้ครับ บ่ได้กินผู้เดียว
ใส่เบิดบ่
จ้า นี่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบกะเพราครับ ผัดกะเพราก็ต้องมีใบกะเพราครับ หอมเลยครับใบกะเพรา มีใบกะเพราน้อยเด้ครับ ใบกะเพราบ้านๆ อีหลีเลยครับ ใบกะเพรามันก็มีแบบใบใหญ่ ใบน้อย ใบกะเพราบ้านเฮาก็ใบน้อยๆ ครับ แต่ว่าความหอมมันจะขึ้นก็ใบกะเพราใบใหญ่ครับ เวลาเลือกซื้อก็เลือกเบิ่งใบกะเพราอะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ปลูกก็ปลูกแบบนี้แหละครับ ใบต้นนี้น้อย ใบนี้น้อยครับ
เอา ได้กินมั้ยเนาะ
หมูพริกครับ นี่คือหมูพริก เติมความเผ็ดเข้าไปอีกครับ นี่ครับ บางคนถามหาเลยครับ เวลาผัดกะเพราอย่างว่ามีพริกบ่ มีพริก ใส่พริกไปอีกเด้อ เราถามแบบ นอกจากพริกที่โขลกไปแล้วก็พริกแบบว่าลูกโดดครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ โอ้ ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ